ป้องกันการคลอดก่อนกำหนดพยายามประคองนะคะให้คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยคลอดนะคะที่อายุครรภ์37 สัปดาห์ขึ้นไปคุณแม่ค่ะคลอดก่อนกำหนดเนาะปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทั้งตัวลูกตัวแม่แล้วก็ครอบครัวถ้าตัวลูกเองว่าอวัยวะเนี่ยยังทำงานได้ไม่ดียังไม่พร้อมใช้งานว่างั้นเถอะทีนี้พอคลอดออกมานะคะปัญหาตามมาเนาะถ้าระบบทางเดินหายใจก็อาจจะทำให้ระบบนะคะการหายใจที่แบบอาจจะล้มเหลวเพราะว่าปอดยังทำงานได้ไม่ดีเลือดออกในสมองนะคะลำไส้เน่านะมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะที่ระบบทางเดินอาหารได้ส่งผลในเรื่องของระบบประสาทนะคะที่มันอาจจะผิดปกตินะคะและพัฒนาการช้าตัวแม่ก็คือว่าการที่คลอดก่อนกำหนดนะคะขณะตั้งครรภ์ของเราเนี่ยคุณแม่เองก็จะต้องแบบได้รับการติดตามนะคะอาการแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นมากคุณหมอก็คือจะต้องแบบเอานอนนะคะไว้ที่โรงพยาบาลนะคะก็จะทำให้แบบเราอ่ะจะต้องแบบใช้ระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลนานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ว่าเกิดคลอดก่อนกำหนดเกิดขึ้นนะคะก็จะส่งผลต่อในเรื่องของเศรษฐกิจตามมาเราเนี่ยจะต้องแบบเสียเงินในการรักษาลูกมากขึ้นเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยจะต้องแบบเสียเงินเสียเวลาพาลูกไปกระตุ้นนะคะพัฒนาการพาลูกไปติดตามนัดต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะไอสาเหตุที่มันทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไงได้บ้างมันเกิดตั้งแต่ตัวของคุณแม่ตั้งครรภ์ในส่วนของตัวลูกนะคะตัวของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเกิดจากอะไรอย่างไรได้บ้างโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้วหรือคุณแม่ค่ะมามีโรคตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ซึ่งโรคเหล่านี้ก็ยกตัวอย่างเช่นโรคทางอายุรกรรมความดันโลหิตสูงเบาหวานพวกนี้นะคะคือโรคต่างๆของคุณแม่เนี่ยอาจจะเหนี่ยวนำทำให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดบ้างติดเชื้อต่างๆนะคะเช่นแบบติดเชื้อที่ระบบทางเดินปัสสาวะขณะตั้งครรภ์อาจจะเหนี่ยวนำนะคะทำให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดได้เช่นความผิดปกติของมดลูกนะคุณแม่ค่ะเคยคลอดก่อนกำหนดนะคะในครรภ์ก่อนๆอันนี้ก็จะเหนี่ยวนำทำให้คุณแม่ค่ะมีโอกาสที่ท้องเนี้ยก็จะคลอดก่อนกำหนดได้นะแม่ค่ะมีอายุในการตั้งครรภ์น้อยยกตัวอย่างเช่นคุณแม่บางคนนะคะคือตั้งครรภ์ก่อนอายุ 18 ปีนะคะหรือคุณแม่บางคนค่ะตั้งครรภ์อายุเยอะเยอะเกินกว่า 40 ปีเหล่านี้นะคะก็จะเป็นปัจจัยนะคะที่อาจจะทำให้คุณแม่ค่ะคลอดก่อนกำหนดได้หรือคุณแม่บางคนนะคะมีการที่แบบใช้สารเสพติดใช้สารเสพติดนะคะหรือว่ากิน ชากาแฟอะไรเหล่านี้นะคะก็อาจจะเหนี่ยวนำนะคะทำให้คุณแม่นะคะคลอดก่อนกำหนดได้หรือคุณแม่บางคนนะคะมีความที่ผอมกระหล่องมากจนเกินไปหรืออ้วนมากจนเกินไปนะคะเหล่านี้ก็แบบอาจจะแบบทำให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดได้คือทำงานหนักคุณแม่บางคนนะด้วยแบบไลฟ์สไตล์การทำงานของเราเนาะทำงานหนักเอยเครียดเอยนะคะต้องยืนนะคะหรือว่าเดินนานๆนะคะเนาะหรือว่าทำงานเป็นกะนะคะยกของหนักที่เกินกว่า10กิโล15กิโลบ่อยๆอะไรเงี้ยเหล่านี้ก็มีโอกาสนะคะจะทำให้เราคลอดก่อนกำหนดได้โดยเฉพาะแบบความเครียดก็จะยิ่งทำให้คุณแม่ค่ะคลอดก่อนกำหนดได้เนาะคุณแม่นะคะมีการสูบบุหรี่หรือคนรอบข้างของคุณแม่ค่ะมีการสูบบุหรี่นะคะการที่คุณแม่ได้กลิ่นควันของบุหรี่ค่ะก็จะทำให้คุณแม่ค่ะมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดค่ะก็จะมีความผิดปกติของรกด้วยรกเกาะต่ำมาทำให้คลอดก่อนกำหนดได้นะคะลอกตัวก่อนกำหนดหรือว่า คุณแม่นะคะที่มีสภาวะคือถุงน้ำคร่ำแตกก่อนกำหนดนะคะมันมีการรั่วของถุงน้ำเนาะมันก็เลยจะเหนี่ยวทำให้คุณแม่คลอดอันนี้การตั้งครรภ์แฝดนะคะก็คือหมายถึงว่าท้องที่มากกว่าแบบเด็ก1คนขึ้นไป2คน3คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ค่ะจะเหนี่ยวนำทำให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดได้แค่เพียงแต่ตัวแม่นะคะปัจจัยทางลูกก็ด้วยเช่นเดียวกันความผิดปกติของเด็กเองนะคือน้องมีการที่อยู่ในท้องแม่หลายคนนะคะครรภ์แฝดแฝด2แฝด3อะไรเงี้ยค่ะ แล้วนี้นะคะก็จะทำให้คุณแม่ค่ะเสี่ยงต่อการที่แบบว่าคลอดก่อนกำหนดได้อาการอะไรยังไงบ้างที่เป็นอาการเตือนคุณแม่ว่าเฮ้ยเธอจะคลอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะหลักๆก็คือว่าแม่ค่ะมีความที่แบบเจ็บท้องถี่ขึ้นหมายถึงว่าโดยปกติคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เข้าสู่ไตรมาสที่3เนี่ยก็ที่เราค่ะรู้สึกว่าวิเจ็บท้องถี่10นาทีทุก10นาทีชั่วโมงนึงเกินกว่า4ครั้งเนี่ยแบบนี้ก็คือเป็นอาการที่แบบให้คิดถึงว่าเฮ้ยจะคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่านะเจ็บท้องถี่จังเลยถึงที่อายุครรภ์ก็ยังไม่37อะไรเงี้ยนะมีมูกนะคะหรือว่ามีเลือดนะคะหรือว่ามีน้ำไหลออกมาจากช่องคลอดนะคะที่บ่งบอกว่าเนี่ยคุณแม่ค่ะ เสี่ยงนะคะหรือว่ามีอาการที่แบบอาจจะแบบคลอดก่อนกำหนดแบบเนี้ยจะต้องรีบไปหาหมอก่อนนัดจะป้องกันไม่ให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดนะก็คือว่าเราจะมีการวัดนะคะเขาเรียกว่าเป็นวัดความยาวปากมดลูกนะคะ TVS เนาะก็คือจะเป็นการอัลตราซาวด์นะคะผ่านทางช่องคลอดนะคะที่อายุครรภ์ที่ประมาณ 18-22 สัปดาห์ก็จะทำโดยคุณหมอสูนะคะวัดว่าเนี่ยค่ะความยาวของปากมดลูกเนี่ยมันยาวแค่ไหนถ้าสมมุติว่ามันสั้นน้อยกว่า 25 มิลลงมาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะบ่งบอกเฮ้ยคุณแม่ค่ะยิ่งมีภาวะเสี่ยงต่อการที่อาจจะแบบคลอดก่อนกำหนดได้นะอะไรเงี้ยคุณหมอก็จะแบบดูแลเรื่องของการรักษาต่อไปนะคะถ้าแบบเป็นมากคุณหมอก็อาจจะต้องมีการแบบเย็บปากมดลูกอะไรก็ว่ากันไปนะคะแนวทางที่เราค่ะจะป้องกันนะคะไม่ให้คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเกิดสภาวะการคลอดก่อนกำหนดนั่นก็คืออะไรว่าท้องรีบฝากท้องให้เร็วที่สุดติดเชื้อบางอย่างคุณแม่บางคนนะคะที่แบบท้องใช่ไหมเราจะมีตกขาวนะคะตกขาวเยอะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งในส่วนของตกขาวถ้ามันเป็นตกขาวปกติสีขาวนะคะไม่ได้สีเขียวสีเหลืองไม่คันอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ดูแลทำความสะอาดช่องคลอดให้มันดีแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีคุณแม่บางคนที่แบบว่าติดเชื้อนะคะซึ่งถ้าติดเชื้อก็คือตกขาวก็จะมีแบบสีเหลืองสีเขียวคันอะไรเงี้ยอันนี้ต้องหาหมอถ้าเมื่อไหร่ที่แบบติดเชื้อจะเหนี่ยวนำทำให้เราคลอดก่อนกำหนดได้ไม่ว่าจะเป็นแบบติดเชื้อจากตกขาวนะคะหรือว่าติดเชื้อจาก ติดเชื้อที่ระบบทางเดินปัสสาวะที่คุณแม่ท้องเสียนะคะอาจจะเหนี่ยวนำทำให้แบบเราติดเชื้อนะคะคุณหมอก็จะต้องแบบตรวจประเมินคลำท้องตรวจปัสสาวะติดเชื้อที่ระบบทางเดินปัสสาวะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เราคลอดก่อนกำหนดได้เพราะฉะนั้นคือเราเจ็บป่วยอะไรเนี่ยคุณแม่ท้องให้รีบหาหมอฝากท้องทันทีโอเคกินยาบำรุงนะคะไม่ว่าจะเป็นยาบำรุงต่างๆแคลเซียมนะคะเนาะจะต้องกินนะคะต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะเนาะโอเคไหมเพราะว่าในส่วนหนึ่งนะคะทำไมเราถึงต้องจ่ายยาบำรุงให้เพราะว่าตรงนั้นมันจะมียาบำรุงเลือดเนาะเพราะว่าเพื่อให้แม่ค่ะสามารถที่จะบอกว่าไม่ซีดนะคะเพราะว่าถ้าคุณแม่ค่ะมีสภาวะซีดนะคะขณะตั้งครรภ์ก็อาจจะทำให้คุณแม่ค่ะคลอดก่อนกำหนดได้ควันบุหรี่นะต้องหลีกเลี่ยงเนาะอย่าแบบสูบบุหรี่แล้วก็อย่าอยู่ใกล้คนที่แบบสูบบุหรี่แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือถ้าคุณแม่คนไหนที่อยู่ในเมืองก็ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของควันพิษด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนาะอากาศที่ไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่โอเคกับตัวเราด้วยนะคะก็ใส่หน้ากากนะคะกลั้วปากด้วยน้ำสะอาดบ่อยครั้ง 3-4 ครั้งอะไรอย่างงี้แล้วกันถ้าสมมติว่ามันมีอาการที่แบบผิดปกติก็หาหมอแล้วกันการทำงานอิริยาบถก็เช่นเดียวถ้ายืนนานๆหรือว่าแบบว่าต้องยกของหนักๆเกินกว่าแบบ10กิโล15กิโลหรือว่ายืนนานๆหรือมีความเครียดมากนะคะเนาะเหล่านี้ก็จะกระตุ้นทำให้เราอะค่ะคือคลอดก่อนกำหนดได้หรือว่าขึ้นลงบันไดบ่อยๆในส่วนตรงนี้เราอาจจะต้องมีการที่ต้องคุยกับหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานเนาะมาตามนัดนะคะบ่อยๆในเรื่องของช่องปากและฟันเพราะว่าถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะปล่อยให้ตัวเองค่ะมีปัญหาฟันผุนะคะมันมีโอกาสที่อาจจะทำให้ติดเชื้อนะคะแล้วก็เหนี่ยวนำทำให้เราค่ะคลอดก่อนกำหนดได้ที่มีความเสี่ยงต่อการที่จะคลอดก่อนกำหนดคุณหมอบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าแนะนำนะว่าไม่ให้มีเพศสัมพันธ์กันหรือว่างดการมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าขณะที่เรามีเพศสัมพันธ์นะคะถ้าคุณพ่อค่ะมีการไปกระตุ้นหัวนมเต้านมของคุณแม่ใช่ไหมคะมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนนะคะออกซิโตซินจะทำให้มดลูกคุณแม่ค่ะมีการบีบหดรัดตัวเมื่อบีบหดรัดตัวตัวปากมดลูกมันก็จะเปิดเราก็จะคลอดก่อนกำหนดได้แล้วก็เคยได้ยินไหมที่เอ๊ะทำไมเวลาที่แม่ตั้งครรภ์เนี่ยเขาถึงบอกว่าเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้สวมถุงยางอนามัยน้ำอสุจิของผู้ชายเองเนาะน้ำอสุจิของผู้ชายเขาจะมีสารที่เรียกว่าพรอสตาแกลนดินนะคะไอเจ้าสารพรอสตาแกลนดินนะคะที่อยู่ในน้ำอสุจิของผู้ชายเนี่ยค่ะจะไปกระตุ้นนะคะมดลูกของผู้หญิงคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยให้มีการบีบหดรัดตัวแล้วก็ปากมดลูกนุ่มได้เพราะฉะนั้นคือมันก็อาจจะแบบเหนี่ยวนำทำให้คุณแม่ค่ะคลอดก่อนกำหนดได้ถ้าคุณแม่คนไหนที่แบบเสี่ยงต่อการที่คลอดก่อนกำหนดคุณหมอก็จะแบบงดเลยสั่งห้ามไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ส่วนถ้าคนไหนที่แบบอุ้ยฉันกังวลใจจังเลยจะคลอดก่อนกำหนดไหมเนี่ยจะมีเพศสัมพันธ์ถ้าแบบไม่ได้เสี่ยงอะไรเงี้ยก็สวมถุงยางเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำอสุจิที่มันมีสารพรอสตาแกลนดินเนี่ยมันไปกระตุ้นทำให้มดลูกเราหดรัดตัวแต่ข้อนะเพื่อป้องกันไม่ให้คุณแม่ค่ะคลอดก่อนกำหนดเนาะเดี๋ยวแม่โบสรุปให้อีกทีหนึ่งไม่ให้นั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์เพราะว่าปากมดลูกเรามันจะไปกระแทกนะคะมอเตอร์ไซค์เวลาที่เรานั่งควรที่จะนั่งนะคะเป็นท่าสะพานโค้งเขาเรียกอะไรอะท่าสะพานว่าเอาขาออกข้างด้านนอกอย่าค่อมลงไปเพราะไม่งั้นนะคะมันจะทำให้ปากมดลูกเราค่ะกระแทกกระแทกกระแทกกับอานนะคะก็จะทำให้คุณแม่ค่ะคลอดก่อนกำหนดได้นะคะเนาะอันที่2ก็คือออกกำลังกายแต่อย่าออกหนักมากจนเกินไปอันที่4ก็คืออย่างที่บอกนะคะอย่าทำงานนะคะหรือว่ายกของหนักนะคะหรือว่าทำงานเครียดมากจนเกินอันที่4นะคะก็คือว่าก็หลีกเลี่ยงนะคะแอลกอฮอล์นะคะเหล้าบุหรี่นะคะเนาะสารเสพติดทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ถ้าคนไหนที่แบบเสี่ยงต่อการที่จะคลอดก่อนกำหนดเนาะอันที่6ก็คือว่าเนี่ยค่ะไม่สูบบุหรี่นะคะแล้วก็ไม่อยู่ใกล้กับคนที่แบบสูบบุหรี่นะคะเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงการกระตุ้นหัวนมเพราะจะไปกระตุ้นทำให้มดลูกบีบหดรัดตัวทำให้คลอดก่อนกำหนดได้แล้วก็ตรวจฟันนะคะดูแลช่องปากอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าเมื่อไหร่ที่แบบฟันผุนะคะก็จะทำให้ติดเชื้อแล้วก็เหนียวนำทำให้เราคลอดก่อนกำหนดได้นะคะคุณแม่นะคะควรที่จะไปพบบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าควรไปหาหมอทันทีนะก็คือหนึ่งเลยสัญญาณที่ว่าท้องปั้นแข็งนะคะท้องปั้นแข็งนะคะแล้วก็ก่อน37สัปดาห์ท้องปั้นแข็งมากในชั่วโมงนึงค่ะเกินกว่า4ครั้งนะคะเนาะ ก็ควรที่จะไปหาหมอเลยนะคะสองคือมีในส่วนของน้ำอะไรก็ไม่รู้ใสๆออกมาทางช่องคลอดอันนี้ก็ควรที่แบบไปหาหมอเลยเนาะหรือว่า3นะคะมีเป็นเหมือนแบบเลือดนะคะเลือดสดหรือว่าเลือดเก่าออกมาทางช่องคลอดอันนี้คือจะต้องรีบไปหาหมอเลยนะคะแล้วการที่4ก็คือว่าลูกดิ้นลดน้อยลงคือในส่วนของการลูกดิ้นเด็กนะคะเมื่อเราอะค่ะรู้สึกว่าลูกเราดิ้นแล้วนะคะเราก็จะเริ่มบันทึกลูกดิ้นที่อายุครรภ์28 สัปดาห์เนาะถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกเราอะค่ะดิ้นนะคะน้อยกว่า10 ครั้งต่อวันไม่นิ่งนอนใจรีบหาหมอทันทีนะคะ